วัด
อ่ะไร่นึงเนี่ยทำได้ประมาณกี่ตันครับเนี่ย
ไร่หนึ่งก็ไม่ต่ำสิบตัน
สิบตันเลยโอ้
ไม่ต่ำสิบตัน
แล้วครั้งนี้ด้วยใช้กิ่งทองใบหยกด้วยเนาะ
ครับผม
ดูหัวครับดูหัว
อืมดู
เอาลองขุดขึ้นมาดูครับพี่น้องครับเอายกยกยกช่วยกันช่วยกันโอ้โหต้องใช้คนสามคนเลยครับพี่น้องครับโอ้โหดูเอ้าขาดขาดหัวขาดเลยโอ้โหนี่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายกขึ้นมา เอายกยกขึ้นชันดูสิชันเอาทั้งคู่เลยทั้งยกขึ้นอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้พี่น้องครับดูครับนี่แหละครับผลงานกิ่งทองใบหยกครับ
เอ้าเราเราจะถอนเลยครับถอนเห็นเห็นเลยเออ
ยกยกเลย
มาข้างนึงก่อนดิ
อ่ะครับอย่าได้ได้อยู่ได้อยู่
มาข้าง เออนะ
อือหือ
ฮึบ
อือหือ
นี่
หักแล้ว
โอ้นี่หัวหัก
เห็นไหม
หัว
ครับ โอ้ย
โอ้โห ดกก็ดก
หัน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 
ดกดกดก
นี่
ครับโอ้โหอันนี้สดๆเลยนะเนี่ยถอนสดๆเลย
อืม
โอ้โห
นี่
มันอายุสิบเดือน
นั่นก็ห้วยบงน่ะข้างที่ใหม่นะ
อ๋อพันธุ์นี้พันธุ์ห้วยบงเนาะ
อันนี้อันนี้ห้วยบง
นะครับอ๋อ
ในแปลงนี้
โน่นอีเขียวโน่นสองต้นคู่
อ่ามันมันติดกันอยู่
ครับโอ้โหใหญ่ คือนี่คือขุดหนีน้ำโอ้โห
แป้งดีห้วยบง
แป้งดีด้วย
สามสิบกว่า
โอ้โห
นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานกิ่งทองใบหยก และไทม์สปีดของเราครับพี่น้องครับนี่แหละครับโอ้โหหัวใหญ่ๆ หัวยาวๆและแป้งดีด้วยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง